เราต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะสงบไหม ถ้าเราไปได้ยินแล้วเราก็ไประลึกถึงสิ่งที่เราได้ยิน ให้มันเป็นกรรมฐานเลยเนี่ย สำหรับหลวงพ่ออาจจะมองว่ามันอาจจะปล่อยจิตปล่อยใจเกินไป ไปจับอยู่อย่างนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไปยึดติดกับจิตตรงนั้นปุ๊บมันเหมือนเราปล่อยตัวปล่อยใจเกินไปบางคนก็เอาคำที่ได้ยินหรือได้รับรู้เนี่ยมาเป็นจริตแต่สำหรับหลวงพ่อมองว่าการฝึกเนี่ยจิตเราฟุ้งไปที่อื่นถ้าเป็นไปได้เมื่อเราจะฝึกก็ควรจะดึงมันกลับมา มันจึงจะเรียกว่าฝึก ถ้าไม่งั้นก็คือปล่อยจิตปล่อยใจ ปล่อยไปตามสิ่งที่เราได้รับรู้ได้ยิน มันก็อาจจะไม่เหมาะแล้วทำไมเราจึงไม่ดึงมันกลับมาล่ะจะเป็นการดีที่สุดคืออยากให้การฝึกวิปัสสนากรรมฐานก็ดีหรือสมาธิก็ดีพอจิตเราฟุ้งหรือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวง่ายๆภาษาชาวบ้านคือจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเราก็ควรจะดึงมันกลับมาเพราะว่าสมาธิมันคือความสงบสมาธิมันคือความนิ่ง ใช่หรือไม่เรานั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งแต่จิตเราฟุ้งไปชั่วโมงหนึ่งเรียกว่านั่งสมาธิไหมหลวงพ่อจะเรียกว่านั่งให้มันฟุ้ง แล้วเราจะนั่งไปทำไมตั้งหนึ่งชั่วโมงแล้วจะเกิดประโยชน์ไหม ก็ไม่เกิดประโยชน์มันก็คือไม่ได้ฝึกอะไรเลย เท่ากับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มาทำตัวเองฟุ้งซ่านมาให้ตัวเองคิดไปโน่นไปนี่สู้เอาเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไปทำการทำงานที่เกิดประโยชน์จิตอาจจะไม่ฟุ้งด้วยดีกว่าโมทนา